ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณอุมาพรสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะเราประเมินกันมาตลอดนะคะสำหรับความเป็นไปได้ในการเปิดประเทศของจีนแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเร่งสำคัญไม่ใช่ยอดติดเชื้อน้อยลงแต่ว่าเป็นการประท้วงที่ลุกลามวงกว้างมากขึ้นนะคะอยากจะให้อาจารย์ไล่เรียงพัฒนาการของการประท้วงที่เกิดขึ้นความเป็นมาเป็นไปอย่างไรรวมไปถึงสถานการณ์ปัจจุบันก่อนเลยค่ะ
ครับจริงๆเริ่มต้นนะครับผมคิดว่า ในช่วง ตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ มันมีไฟไหม้ที่อูรูมูชีที่ซินเจียงซึ่งเขาล็อกดาวน์เมืองอยู่นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็ข่าวที่แพร่หลายในโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยก็คือรถดับเพลิงไปดับไฟไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมืองล็อกดาวน์อยู่ก็เลยเกิดเป็นโศกนาฏกรรมมีผู้เสียชีวิตน่าจะเป็น10รายนะครับที่ไฟไหม้ที่อพาร์ตเมนต์กลางเมืองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ที่เซี่ยงไฮ้มีถนนชื่อถนนอูรูมูชีนะครับ ก็ปรากฏว่าเริ่มมีคนเนี่ยไปไว้อาลัย ตอนแรกก็ไปรวมตัวกันจุดธูปเทียนนะครับไว้อาลัยเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้ แต่ว่าพอคนรวมตัวกันเยอะๆนะครับเริ่มเกิด เรียกว่า ฮึกเหิมนะครับก็มีบางคนอาจจะตะโกนออกมา บอกรัฐบาลออกไปสีจิ้นผิงออกไปนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะครับ
ไม่เอาฮ่องเต้ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยพร้อมๆกันนั้นนะครับในหลายมหาวิทยาลัยนะครับในเมืองจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยอันดับ1อันดับ2นะครับก็คือเป่ยต้าชิงหัวที่ปักกิ่งเนี่ย ก็ปรากฏว่ามี นักศึกษานะครับออกมาก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือไว้อาลัยกับเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับ แล้วก็นักศึกษาก็ชูป้ายขาวนะครับ ไม่มีข้อความ นะครับหลายคนเลยบอกเอ๊ะเป็นเทคนิคใหม่ในการประท้วงของเมืองจีน
อ่า
นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ป้ายขาวอย่างเดียวนะครับยังมีป้ายสูตรคณิตศาสตร์ด้วยนะถ้าคุณอุมาพรดู
อ่า
เป็นสูตรคณิตศาสตร์ที่ชื่อฟริดแมนสูตรฟริดแมนตอนแรกคนก็งงๆนะครับว่าเอ๊ะมันมีความหมายอะไร เขาก็บอกว่าฟริดแมนเนี่ยมันพ้องเสียงกับคำว่า free the man ก็คือปล่อยเราออกมาเถอะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อย่าล็อกดาวน์เราเลยนะครับแต่ว่ามันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับต้องเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็คุณอุมาพร เพราะว่า มันเหมือนกับ เรียกว่าเป็นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนิดเดียวแล้วก็แพร่ไปหลายเมืองนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นการประท้วงขนาดใหญ่นะครับ ก็คนก็คงไม่ได้ก็เป็นหลักไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกันในหลายเมืองแล้วก็เกิดขึ้นกับคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ในมหาวิทยาลัย เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่เคยเห็นเลยนะครับในประเทศจีนก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะคำตะโกนสีจิ้นผิงออกไปพรรคคอมมิวนิสต์ออกไปเราไม่ต้องการฮ่องเต้แม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการในเมืองสำคัญสำคัญแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นแรงกดดันทั้งในการใช้มาตรการคุมเข้มโควิดแล้วก็การอยู่ในตำแหน่งประมุขสูงสุดของประเทศที่พึ่งขึ้นมาในวาระที่3ยังไงบ้างคะอาจารย์ประเมินหน่อยค่ะ
คือผมคิดว่าเป็นความท้าทายที่สูงมากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าที่น่าตกใจเนี่ยคือมันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด นะครับคือจากเหตุการณ์เล็กๆเนี่ยนะครับมันก็ลาม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับคุณอุมาพรคือหลายท่านเนี่ยก็ถามว่า เอ๊ะเมืองจีนเนี่ยไม่เคยมีประท้วงเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วไม่จริงนะครับคือเมืองจีนนี่ประท้วงบ่อยมากนะครับคุณอุมาพรแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการประท้วง
ค่ะ
เรื่องเล็กๆนะครับไม่พอใจนโยบายรัฐบาลท้องถิ่น ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นนะฮะประท้วงเรื่องว่าแบงค์ใช่ไหมครับ ในเหอหนานบอกว่าไม่จ่ายเงินที่ฝากไว้อย่างเงี้ยคือมันเป็นประท้วงเรื่องเฉพาะเรื่อง
อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่ความไม่พอใจเนี่ยอยู่ในระดับไม่พอใจรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ แล้วรัฐบาลกลางก็มาจัดการปลดคนปลดผู้ว่าปลดรัฐบาลท้องถิ่นออกไปนะครับแต่ว่ารอบนี้มันเลยมีความพิเศษที่แตกต่างมากเพราะว่ามันเป็นการประท้วงเรื่องเดียวกันในทุกที่ก็คือ Zero COVID มันมีเรื่องที่เป็นเรื่องร่วมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยเรื่องร่วมกันเนี้ยมันเป็นนโยบายโดยตรงเลยจากส่วนกลาง นะครับแล้วเผลอๆเนี่ยเป็นนโยบายโดยตรงเลยจากผู้นำก็คือสีจิ้นผิงนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงทางการเมืองที่สูงมากนะครับกว่าการประท้วงครั้งก่อนๆ เพราะว่าถ้ามันเป็นประท้วงที่แต่ละที่ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องท้องถิ่นใช่ไหมครับแล้วก็ประท้วงรัฐบาลท้องถิ่นอันนี้ก็แก้ไขง่าย แพ้รับบาปก็คือรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็ไม่ได้เกิดว่าจะอยู่โหจะมาพร้อมกันเป็นหลายเมืองเรื่องเดียวกันนะครับ อันนี้ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างนะครับจากการประท้วงโดยทั่วไปในเมืองจีน ทีนี้เรื่อง Zero COVID เนี่ย มันก็คือก็น่าสนใจครับคุณอุมาพรเพราะว่าผมว่าประท้วงแบบนี้เนี่ยมันก็ออกได้ สามแบบ นะครับ คือแบบแรกเนี่ยก็คือเรียกว่าก็ต้องป้องกันไม่ให้มีประท้วงปราบปรามอย่างรุนแรงในลักษณะ ว่าพยายามไม่ให้เกิดการรวมตัวกันของคนแล้วก็
อืม
ล็อกดาวน์หนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับทำ Zero COVID หนักกว่าเดิมอีกด้วยความคิดที่อาจจะคิดว่าทำ
ค่ะ
Zero COVID คนก็จะออกมาประท้วงไม่ได้แล้วก็แสดงความมั่นใจว่าเราทำมาถูกแล้วอันนี้เป็นแบบแรกนะครับ แบบที่สองที่เป็นไปได้เนี่ย ก็คือ ก็คือเรียกว่า ดุดันกับเรื่องการประท้วงนะครับห้ามไม่ให้มีประท้วงอีกปราบการประท้วงไม่ให้มีการรวมตัวคน นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่อยๆผ่อนเรื่องของ Zero COVID นะครับก็แต่ว่าไม่ได้ผ่อนแบบทันทีนะครับแต่ว่าก็ผ่อนลงมาหน่อยผ่อนลงมาหน่อยจนค่อยๆเปิดเมือง นะครับอันนี้ก็เป็นแบบที่2นะครับ แล้วก็แบบที่3ที่เป็นไปได้ก็คือเลิกให้หมดเลยใช่ไหม Zero COVID ก็กลับลำ เปิดเมืองนะครับอยู่กับไวรัส นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยนะครับคุณอุมาพรคิดว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นแบบไหนอะ
เออน่าจะเป็นแนวทางที่สองหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่ากำลังสนใจในวิธีการสื่อสารของรัฐบาลจีนค่ะเวลาเขาให้ข่าวเรื่องของการประท้วงเนี่ยคือก่อนหน้านี้แทบจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าผู้ประท้วงออกมาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงเลยใช้คำว่าผู้เรียกร้องให้ดูเบาๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นมีการใช้คำว่ากองกำลัง ปฏิปักษ์เป็นครั้งแรกค่ะอาจารย์โอ้โหคือก็นึกว่าเอ๊ะมันจะพยายามลดบรรยากาศหรือเปล่าแต่ว่าคำพูดที่มันแข็งกร้าวล่าสุดวันนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้บรรยากาศแย่ลงหรือเปล่าหรือว่าไปปรามผู้ประท้วงยังไงบ้างคะ
คือมันน่าสนใจนะครับคือเราลองคิด ในมุมของการเมืองจีนนะครับก็คือผมเห็นด้วยกับคุณอุมาพรว่าทางที่2เนี่ยดูเป็นไปได้มากที่สุด นะครับเพราะว่าทางที่1กับทางที่3เนี่ยมันเสี่ยงทั้งคู่
ค่ะ
นะครับ
อืม
คือทางที่3เนี่ยโอ้โหอยู่ๆเปิดเมืองกลับลำ180องศามันก็คล้ายๆกับว่าโอ้ผู้ประท้วงนี่ได้ตามใจนะครับต่อไปคนอยากได้อะไรประท้วงอีกไหม
อ่า
นะครับแล้วก็เท่ากับรัฐบาลยอมรับว่าทำผิด ที่ผ่านมานะครับ ก็ดูไม่ค่อยน่าจะเป็นไปได้นะครับส่วนแบบที่1เนี่ยผมว่ามันเสี่ยงมากนะเขาก็ต้องคิด ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าโอ้ล็อกดาวน์หนักขึ้น คือตอนนี้ก็มีข่าวลือนะครับว่ายกตัวอย่างสถานทูตสหรัฐบอกให้คนสหรัฐเนี่ยเตรียมอาหารเตรียมยาให้ได้2สัปดาห์ มีข่าวลือนะครับว่าเดือนธันวาคมรัฐบาลอาจจะประกาศล็อกดาวน์ในหลายเมือง
โอ้ ค่ะ
พร้อมกัน2สัปดาห์3สัปดาห์เนี่ยก็คืออันนี้คือทำหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
โอ้อาจารย์มันแย้งกับสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยตลาดการเงินตลาดทุนเขาตื่นตัวว่าโอ้เดี๋ยวจีนจะยกเลิกจะเปิดประเทศแน่
แต่ว่าถ้า ใช่แต่ว่าแบบแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยคิดว่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะคุณอุมาพร นะครับมันเหมือนยิ่งใส่น้ำมันลงกองเพลิงนะแล้วก็ผมก็คิดว่าคือหมายถึงว่าตอนนี้ความกดดันในสังคมก็สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ประเมินนะครับว่ามันน่าจะออกมาแบบที่2ก็คือแน่นอนเรื่องประท้วงนี่เขาไม่ยอมนะครับเขาก็จะบอกว่าการประท้วงเนี่ยโดยเฉพาะเขาจะแยก2เรื่องคือเขาจะแยกที่ประท้วงต่อต้านผู้นำกับต่อต้านรัฐบาล กับประท้วงเรื่องการล็อกดาวน์ที่ดำเนินนโยบายไม่ดี
ๆค่ะ
นะครับ ไอ้การล็อกดาวน์ที่ดำเนินนโยบายโหดเกินไป ดุเกินไปอันนี้เขายอมรับได้เขาบอกว่าจะต้องปรับผ่อนลง แล้วก็เป็นรัฐบาลท้องถิ่นที่ไปดำเนินการ ได้หนักกว่าที่รัฐบาลกลางต้องการนะครับ ดังนั้นอันนี้เขาจะเหมือนกับเขาจะรับฟัง แต่ว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าให้รัฐบาลออกไปสีจิ้นผิงออกไปอันนี้เขาก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ยอม นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวของการผ่อนคลายเนี่ยก็ค่อยๆผ่อน นะครับก็คือพูดง่ายๆเนี่ยคือไม่กลับไปล็อกเข้ม เข้มกว่านี้ นะครับก็จะมีแต่ผ่อนมากกว่าผ่อนไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ผ่อนทันทีนะครับ คือผมว่าทางแบบนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทางแบบนี้ก็อาจจะเป็นความคาดหมายที่เมื่อกี้คุณอุมาพรบอกของนักลงทุน นะครับว่าเอ๊ะทำไมหุ้นในตลาดของเซี่ยงไฮ้ในตลาดของฮ่องกงมันปรับขึ้น เพราะว่าคนคาดหมายว่ามันไม่น่าจะล็อกได้เข้มขึ้น มันน่าจะมีแต่อ่อนลงถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียกว่ากลับลำทันทีเปิดเมืองทันทีนะครับแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยมันน่าจะ
อืม
ค่อยๆผ่อนแล้ว นะครับแต่แน่นอนนะฮะเรื่องประท้วงเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าเขาก็คงจะ ดุดันนะครับ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ย
กับผู้ประท้วงนะครับ
ค่ะนักลงทุนเขาให้น้ำหนักกันถึง 60%แล้วค่ะอาจารย์บอกว่าจีนเนี่ยน่าจะยกเลิกนโยบาย zero COVID ประมาณสักไตรมาสที่2ปีหน้าอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าจะตรงกับสิ่งที่เราประเมินกันมาสักพักแล้วถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็คือโดยทั่วไปเนี่ยประเมินคือก่อนหน้านี้นี่ประเมินกันทั่วไปว่าเป็นมิถุนาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคนจะคิดว่าต้องเร็วกว่านั้นนะมิถุนาคนคงทนกันไม่ไหวถ้าถึงมิถุนานะครับ
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะต้องไปในทิศทางที่ผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนคลายเนี่ยยิ่งผ่อนเร็ว มันก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายได้เร็วนะครับ
ค่ะโอ้พูดถึงเรื่องของการจัดการม็อบในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็น่าสนใจค่ะอาจารย์เรื่องของการรับมือของรัฐบาลสีจิ้นผิงนะคะเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องการประท้วงในจีนเนี่ยก็จะนึกไปถึงเหตุการณ์ที่เทียนอันเหมินค่ะอาจารย์ อันนี้เนี่ยอาจจะเลวร้ายขนาดนั้นเลยไหมคะ
คือณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ไงฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกทางเลือกแรก
อ่า
นะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันคุณอุมาพรก็คือเรียกว่าดุดันแล้วก็ double down ก็คือเข้มกว่าเดิมแล้วก็บอกว่าเนี่ยยิ่งไปมากกว่าเดิมอีกเนี่ย แล้วก็ยังล็อกไปอีกไม่รู้เดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยผมว่าไม่รู้ว่าความกดดันแล้วก็ความอดทนของคนจะอยู่ถึงเท่าไหร่ใช่ไหมครับคือหมายถึงว่าณวันนี้มันไม่ไปถึงจุดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าเกิดว่า
อ่า
manage ไม่ดีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า จัดการ ไม่สามารถตอบสนองกับความกดดันที่สูงมากในสังคมได้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีลักษณะที่แตกต่าง คือมันไม่ใช่ประท้วงเฉพาะประเด็นหรือเฉพาะท้องถิ่น มันเป็นประท้วงที่ทุกพื้นที่เนี่ยมีจุดร่วมกันใช่ไหมก็คือโดนเรื่องนี้หมดแล้วก็เป็นการประท้วงโดยตรงเลยถึงรัฐบาลกลางแล้วก็สีจิ้นผิง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องนับนะครับคุณอุมาพรว่าอันตรายที่สุดนะตั้งแต่เหตุการณ์เทียนอันเหมินรอบนั้นเป็นต้นมานะครับแต่ว่าณวันนี้ยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยมันมีแถลงการของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนเขายืนยันกับสื่อต่างประเทศค่ะอาจารย์บอกว่าจีนจะเดินหน้าปรับปรุงนโยบายโควิดเป็นศูนย์ให้เหมาะสมความเหมาะสมที่ว่าเนี่ยที่จะต้องไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจของจีนเศรษฐกิจของโลกด้วยโมเดลที่ควรจะเป็นเนี่ยแบบไหนดีคะอาจารย์การเร่งฉีดวัคซีนให้กับคนสูงอายุเนี่ยเป็นการปูทางที่สำคัญสำหรับการเปิดประเทศอย่างแท้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆมันค่อนข้างจะ มี mixed message อยู่นะครับก็คือทางหนึ่งก็ยัง zero covid ทางหนึ่งเนี่ยก็ปรับนโยบาย ผ่อนลงนะครับ ก็มันก็มีหลายตัวอย่างนะครับที่เป็นสัญญาณนะฮะยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีผู้เสี่ยงสูงผู้เสี่ยงกลางผู้เสี่ยงต่ำตอนนี้ก็ไม่มีแล้วผู้เสี่ยงกลางก็มีแต่ผู้เสี่ยงสูงกับผู้เสี่ยงต่ำนะครับสมัยก่อนสมมติว่าเราเป็นวง2เนี่ยเราอาจจะต้องไปอยู่สถานกักกันกันแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่วง2ก็อยู่ที่บ้านได้นะครับ หนังสือพิมพ์ในเมืองจีนเนี่ยเริ่มลงข่าวเกี่ยวกับประสบการณ์คนติดเชื้อนะครับบอกว่าคนติดเชื้อบอกไม่มีอะไรเลยนะครับเจ็บคออย่างเดียว ก็ดูเหมือนคล้ายๆเอ๊ะทำให้คนกลัวน้อยลงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังตรวจ PCR นะครับทุกคนในเมืองที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะครับ ก็ยังล็อกดาวน์นะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อผู้ที่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่าเปิดเมืองแบบ 100% หรือเปิดได้เร็วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่กลับไปล็อกดาวน์ทั้งเมือง2 เดือนแบบเมื่อเดือนเมษายนใช่ไหมครับตอนนั้นที่ล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้เนี่ย คนก็ช็อกกันมากนะครับคือตอนนี้จริงๆแล้วก็คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือปักกิ่ง กวางเจาเนี่ยณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือผู้ติดเชื้อเนี่ยมันทะลุตอนที่ล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ล็อกเมือง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายเนี่ยมันก็คือแน่นอนอ่ะมันเป็นไปในทิศที่ผ่อนคลายนะครับแต่ว่าผู้ประท้วงเนี่ยคงหวังว่ามันจะต้องผ่อนเร็วกว่านี้นี่ยังช้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้คุณอุมาพรก็พูดดีว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่คนเขาก็เห็นว่าเป็นสัญญาณบวก ก็คือในการแถลงนะครับของกรรมการ สุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าจะเร่งฉีดวัคซีนผู้สูงอายุครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องของซีโร่โควิดเนี่ยมองให้ลึกค่ะคุณผู้ฟังเชื่อมโยงเกี่ยวพันทั้งโลกเลยนะคะสังเกตทุกครั้งที่มีข่าวจีนส่งสัญญาณว่าจะเปิดประเทศเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกก็ ตอบรับเชิงบวกทั้งหมดเลยนะคะส่วนไทยอย่างตัวเลขการส่งออกเดือนตุลาคมล่าสุดที่ติดลบเป็นครั้งแรกเนี่ยก็มาจากตลาดหลักจีนด้วยนะคะยอดลดลงด้วยที่สำคัญ ความหวังเรื่องของการท่องเที่ยวไทยเพราะว่าตราบใดที่จีนยังคงนโยบายซีโร่โควิดต่อไปนักท่องเที่ยวจีนจะมาท่องเที่ยวไทยก็น่าจะน้อยลงการท่องเที่ยวก็คงจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดนะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ประเมินอยู่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องดูนะคะแนวทางการรับมือของรัฐบาลจีนต้องแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกลุ่มผู้ประท้วงที่ประท้วงในแง่ของการเมืองกับกลุ่มที่ประท้วงเรียกร้องให้ผ่อนคลายนโยบายนะคะอาจารย์คะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมันมีข่าวที่น่าเศร้าสำหรับประเทศจีนอยู่เหมือนกันกับการสูญเสียอดีตผู้นำ อาจารย์ หวนรำลึกในเรื่องของ ผลงานกับอดีตประธานาธิบดีคนนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆประวัติศาสตร์ก็น่าสนุกมากนะครับคุณอุมาพรเพราะว่าท่านมาเสียชีวิตในตอนที่จีนเนี่ยกำลังมีเหตุการณ์วุ่นวายแล้วก็ท้าทายสูงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็กลับไปหวนรำลึกนะครับว่าในยุคสมัยของบรรพดีเจียงเจ๋อหมินเนี่ยมันเป็นยุคของการเปิด ประเทศนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับตะวันตก จริงๆก็มันก็เป็นหลังเหตุการณ์เทียนอันเหมินนะครับ ก็หลายคนตอนนี้ก็ย้อนนึกถึงนะครับช่วงเวลานั้นนะก็เป็นช่วงเวลาหนุ่มสาวของหลายคนนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยเมื่อย้อนรำลึกถึงช่วงนั้นเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นคนละบรรยากาศเลยกับในปัจจุบัน นะครับก็ในแง่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกนะครับว่าจีนเปิดมากขึ้นนะครับจีนจะเชื่อมโยงกับตะวันตกมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็ด้วยซีโร่โควิดมันก็ไม่ได้มีลักษณะของการเปิดใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยสงครามการค้าด้วยการแข่งขันกับสหรัฐก็มีลักษณะของการที่ถอดรื้อความเชื่อมโยงกับตะวันตก ก็เรียกว่าเป็นยุคสมัยที่แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการจัดการรำลึกนะครับผู้นำก็ผมคิดว่าก็ในรอบหลายปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ผู้นำระดับสูงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นระดับอดีตเบอร์หนึ่งนะครับเสียชีวิตนะครับก็จริงๆก็นับตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงใช่ไหมครับเป็นต้นมาก็อันนี้ก็ท่านถัดมาก็คือเจียงเจ๋อหมิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็ผมคิดว่าก็เป็นข่าวที่ ทำให้คนจีนหลายคนหวนคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะครับ
ค่ะโอ้ปีนี้เนี่ยเราสูญเสียอดีตผู้นำทั้งของจีนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะวันนี้มาอัปเดตทั้งเรื่องของการประท้วงในจีนนะคะแล้วก็ความเป็นไปได้ในการเปิดประเทศจากตัวเร่งล่าสุดในเรื่องของการประท้วงรวมไปถึงการร่วมรำลึกกับการสูญเสียอดีตประธานาธิบดีของประเทศจีนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะดร.อาร์มตั้งนิรันดร์ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ